อ่า
ข้อหนึ่ง
โอ้โหผมบอกเลยว่าข้อหนึ่งคือหัวข้อที่ผมเป็นคนตั้งเลยเนี่ย แล้วก็เลือกศิลปินมาสามท่านที่อยากจะถามคำถามนี้ครับพี่เจน
อ่าขอเป็นนุกก็ได้ค่ะ น้องปายค่ะ
เนี่ยเอ้ย
เจ้าของเตรียมตัวมาอยู่
แล้วก็ อ่าน้องเจนนี่ก็ได้ค่ะ
อ่าเจนนี่บาท เอาให้เจนนี่ตอบเลยคนแรก
เอา หัวหน้าครอบครัวตอบ โอ้หัวหน้าครอบครัวตอบ
คุณน่ะแล้ว
โอ้
คุณออกมาทำงานเนาะผมล้างจานถูบ้านเนาะ
โอ้
คุณออกมาทำงานเนาะผมล้างจานถูบ้านเนาะ
อะไรเนี่ย
อ่ะแล้วผมตอบก่อนก็ได้
อย่าไปพูดความจริงสิ
สักอ่ะอันนี้พี่พี่อะไรนะไป
อันนี้พี่เจนครับ
ข้อหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่า
ข้อหนึ่ง
โอ้โหผมบอกเลยว่าข้อหนึ่งคือหัวข้อที่ผมเป็นคนตั้งเลยเนี่ย แล้วก็เลือกศิลปินมาสามท่านที่อยากจะถามคำถามนี้ครับพี่เจน
อ่าขอเป็นนุกก็ได้ค่ะ น้องปายค่ะ
เนี่ยเอ้ย
เจ้าของเตรียมตัวมาอยู่
แล้วก็ อ่าน้องเจนนี่ก็ได้ค่ะ
อ่าเจนนี่บาท เอาให้เจนนี่ตอบเลยคนแรก
เอา หัวหน้าครอบครัวตอบ โอ้หัวหน้าครอบครัวตอบ
คุณน่ะแล้ว
โอ้
คุณออกมาทำงานเนาะผมล้างจานถูบ้านเนาะ
โอ้
คุณออกมาทำงานเนาะผมล้างจานถูบ้านเนาะ
อะไรเนี่ย
อ่ะแล้วผมตอบก่อนก็ได้
อย่าไปพูดความจริงสิ
สัก